โอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ
ไอชินอะไร
อยู่กับ
นี่มึงทำให้กีตาร์กูหายเหรอ
อยู่กับเอ่อช่อง S วัน I อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่นแบบ story โง่ๆครับไม่มีคลิปจะลงอะไรบ้างงั้นเออใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาเลยแล้วกัน ครับปะไม่มีคลิปจะลง ไปเลย
โอ้
<laughs> ขำอะไร
<laughs>
โอ้อะไร
เออนั่งเฮลิคอปเตอร์
เออเหี้ยอะไรอะอะไรอะเอ้ย
<laughs> มึงเป็นอะไรชิน ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่นมาเล่นแบบโง่ๆอย่างนี้เลย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
โอ้เองก็สรรหา เองก็สอนคนในดาฮูดดิมีหลายคลิปให้ทำเด้อ
น่าสนอยู่
แบบอย่างเช่นคลิปสุ่มสุ่มดวงคุณจะได้อะไรในกล่องดาฮูด
อ่า <laughs> อยากให้ผมสอนอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาได้ถามมาได้หมดเลย
เออ
โอ้โห
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับเอ่มให้คุณพี่โฟก
ใช่ครับอ่า
อันนี้นี่อัดอยู่
นะครับผมก็ ให้เขาสอนนะครับผมก็เอ่มใช่ครับให้เขาสอนใช่
เออจะพูดวนทำไมวะ
เดี๋ยวนะเรื่อง
เออ
เฮ้ยใช่ให้เขาสอนให้เขาสอนให้เขาสอน
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องบอก ชื่อเรื่องบอกเฮลิคอปเตอร์แต่มีโซล่าทำไม
มันคือชื่อคน
ผมรู้ครับว่าคนดูทุกคนเนี่ย เขาต้องรู้สึกว่า
นี่อัดอยู่พี่
ใช่อัดอยู่ดี
<laughs>
เออเนี่ยคือไม่แบบคิดสดกันอยู่อ่ะเอ้ยคิดอะไรต่อดีวะ
<laughs> เอาแม่งเหอะ มันเป็นคลิปที่แม่งไม่มีอะไรลงอยู่แล้ว
เอิม
อ่าโลดาวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย
ถ้าไม่นั่งเราจะตายไหม
เฮ้ยกูโหลดไม่ได้ทีให้กูโหลดไม่ได้ทีให้กูโหลดไม่ได้ทีวู้
เอ้ยมึงนั่งไอ้เหี้ยกูได้เรียนพอดีอะค่ะ
ถ้าถ้าไม่นั่งเราจะตายไหม
ไม่ตายนะ
เออแล้วแต่แล้วแต่อะ
โอเคงั้นไม่ต้องนั่ง
ไอ้เหี้ยข้างนอกไม่เป็นกรอบเลยเจ้าไอ้เหี้ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
เออจริง
โอ้โห
นี่ตกคือนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยตกลงกูอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
เฮลิคอปเตอร์
อยู่ในแมป
เฮ้ยเห็นเห็นแมปเป็นแบบฝั่งตรงข้ามด้วย
โอ้ย
โอ้ย
เดินเดินเดินตอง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 เอา
เออกูเอาด้วยอ่ะ
ไม่มีท่าเต้นลืมเอามา
ฮะ
เอ้ยเอามาอยู่เอามาอยู่
เมื่อกด slash e แดนดิ
เออ
เอ๊ะส่งมาหน่อยพิมพ์ไม่เป็น
เพื่ออะไร นี่ทับ E D A N C E อย่างเงี้ยแต่แต่พิมพ์เป็นตัวเล็กหมดเลย
อะไรนะ โอเค
รู้นะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า
เฮีย
เอ๊ะกูพูดอะไรต่อดีวะ
<laughs> เฮ้ย
เออเฮ้ยเกมมันเริ่มแล้วว่ะยังไม่ได้กดท่าเต้นเลย
<laughs> เนี่ยมึงเชื่อกูว่าตอนแรกกูมองเป็นแมลงสาบเนี่ยเอาจริงไม่ได้ปั่นด้วย
พิมพ์อยู่ รอก่อนรอก่อน
มาสาบยักษ์ไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ใช่มัน
แป๊บนึงพิมพ์อยู่รอก่อน
ใช่ แมลงสาบยักษ์
มันแมลงสาบ
เนี่ยได้แล้ว
ทำไมมึงดูลำบากในชีวิตจังวะ
ยังไง มันขยับไปเต้นไปไม่ได้ Object get the radio from the one กูงงภาษาอังกฤษอยู่ด้วย อ๋อ
อ่ะ
radio of the front เชี่ยอะไรเนี่ย
เชี่ยนักบินอวกาศนี่หว่า
ชาร์จก็แบบ ชาร์จพัน
บอกให้เราหาวิทยุข้างในเฮลิคอปเตอร์
คอ
Radio has been alive ไอ้เหี้ยประเด็นคือกูไม่น่าเอาชุดใจกีเลมาเลย
เอ้ยเนี่ยเขาเขา
อืมใช่ไม่น่าเอาไอ้ชุดหานี่มาเลยเห็นป่ะชุดโจรสลัดสุด
ผมมีบทพูด
epic
เฮ้ยมันเข้าไปยังไงอะตอบหน่อย
เราเราลงน้ำเนี่ย
เดินเข้าไปดิ นี่คือเราลงน้ำแล้วเราจะตายไหม
เฮ้ยเชี่ย
เออกูตายกูตายมึงอย่าหานะ มึงอย่าหาลงนะ
อ้าวเจ้าตาย
มึงตายแล้วเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยเจ้าเหี้ยลงแต่พี่อะไรนะมันไม่ได้เย็นขนาดนั้นหรอก
ไม่เย็นแต่ร้อน
ตายจริงโคไม่ใช่เล่น
ไอ้อย่านะอย่าไอ้เหี้ย อยากตายยังไงวะ
มันไม่มีให้ดูด้วยมันไม่ให้ดูด้วยเหี้ย อ่ะเรียบร้อย
แชร์หน้าจอเลยพี่โฟกแชร์หน้าจอพี่แชร์หน้าแชร์หน้าจอแชร์หน้าจอ ไม่แชร์นะแหลก
ทุกคนครับผมจอบั๊กครับ
จอบักตาย
เฮ้ย sniper อ๋อกิ่งไม้
ไอ้ยังมองยังไง sniper
sniper อ้าว
มันต้องทำอะไร
เก็บได้ไง
ก่อไฟใช่ปะ
ทุกคนครับจอผมบั๊กครับร่วมด้วยครับ
เตะไม้
มันให้เก็บ
โอ้ยเฮียจากที่กูจะได้อยู่ในคลิปนานๆนะสัตว์กูตกโลกตาย
น่าสงสาร
เอาจริงก็อยู่ตรงนี้ได้ไม่เฉยเนี่ยนี่มันก็ไหม้อยู่ไม่เฉย
อืม ไม่ให้เราก่อไฟเพื่ออะไร
นั่นดิ
โอ้ยอย่าไปยืนตรงไฟมันตายลองอ่ะ
โอ้
จอบั๊ก
ได้เหรอ
ไม่เลยวะ
โอ้ย
เอ๊ยยังยัง
เอ้า
ให้เก็บไม้เพื่อ
นู่นไฟตรงนู้นมีไม่ใช้
เชี่ยมึงหา
ก่อไม้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหาไม้มาจากไหนมึงหาไม้มาจากไหนก่อนไอ้เหี้ย
นี่ไงก็มันแทะมาจากไอ้นี่ไง แทะมาจากหนอน
แท้
ทำไมมึงทำไม้ก็เข้าตัวแล้วมึงไม่รู้เหรอ
มันกลายเป็นสนิมแล้วไงไอ้เหี้ยมันไม่มีไม้อ่ะ
หนี
มึงเอามายังไง
จากไหนวะ
นั่งเรือไปส่วนมึงนั่งรถไฟ กูก็ไม่เข้าใจ
แล้วเราเอาเต็นท์มาจากไหนกัน
ฮะ
ในเมื่อเครื่องบินมันตก
เออ
อ๋อ
เอ้ยมึงมึงมึงเตรียมเครื่องบินเหรอมึงเตรียมมันในในเต็นท์เลยเหรอ
ทำไมมันต้องเป็น
ใช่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 
อ้าวหน้าจอบั๊ก
ใช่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 
ไอ้หมีมาหมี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 
ไอหมี
เหี้ยหมีตัวที่
ไอ้เหี้ยหมีอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นว่ะกูรู้แค่ว่ากูนั่งรถไฟอยู่
หน้าจอบั๊ก
มึงดูหมีอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูหมีอ่ะไอ้เหี้ย
หน้าจอบั๊ก
ชอบดูหมี
หมีตัว
ทำไมชอบทำตัวแบบ
หมีตัวยังเหลี่ยมเลยสัตว์นึกว่าคน
อันนั้นสรุปนั่นคนหรือหมี
เว้ยไอ้เหี้ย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 
นั่นคนหรือหมีสรุป
น่าจะคน
นี่เรียกหมีเนี่ย
ตัวเป็นก้อน
จริงๆว่ากูต่อยกูหมีแตกแล้ว
เออจริงดูจากตัวชิ้นน่า
หน้าจอมันบั๊ก
เน่เนี่ยใช้สเต็ปไว้รุ่นดาวหูดีกว่า
อ้าว
นี่สแลชสแลชอีฟอร์มัน
ไหนว่ามันได้
ไอ้เหี้ยจอกูบักอ่ะเออจอกูบักจอกูบัก
หน้าจอบั๊กเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยบั๊กหมดเลยแม่นะ
แม่งพี่โฟไม่น่าถ่ายคลิปเลยเอ
เออ
ลบคลิปนี้ทิ้งไป
เออทำไมหน้าจอบั๊กเลยอ่ะเย่เย่เย่
ไม่เป็นไรคลิปนี้ลงลวก
dislike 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 dislike
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแมปต่อไปกัน
ได้พี่เดี๋ยวผมเข้าไป dislike ให้เลย
ดีไลท์ดีไลท์ดีไลท์
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย นี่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 ไอ้เหี้ยมันมี obby ข้างหลังอะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยกระโดดน้ำตายกันเถอะ
คือความรู้สึกว่าทำไมใบพัดเครื่องมันไม่เท่ากัน
ไอ้เชี่ยแม่งมันกากจังวะไม่เล่นแม่งแล้ว
ทำไมใบพัดมันไม่เท่ากัน
เฮ้ยทำไมอะ
มาดูดิ
ตะกร้ามัน
ใบพัดไม่เท่ากัน
ใช่เหรอ
อืมหรือมันละลายจนมันเป็นอย่างนี้
อะไรอะ
อะไรมันดู map ยังไงอ่ะ อันนี้คือกูไม่ได้ปั่นนะถ้ากูตกอ่ะมันดูยังไงวะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
get to the food
ไม่มีที่ดูไม่มีให้ดู
อุ้ย
อ้าว
เนี่ยฟุตเนี่ย อยู่ตรงมือพี่เนี่ย
ไม่มีให้ดูนะถ้าเกิดตายแล้ว
เราตก
โอ้ว่าในนี้มีพิษแน่ๆเลย
เออ ไอ้เหี้ยมันปกติเกม story อยู่แล้วปะวะ
อืมแล้วหน้าจอกูบ้าอะ
ไอ้เหี้ย เออน่ะทนเล่นหน่อย ได้ติดคลิปแน่นอน
ไปสอบเล่นนะ
ได้ติดคลิปแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่พี่จะลงเลยตัดตัดเสร็จลงเลย หรือกูตายก็คือกูลงเลย กูไม่มีคลิปอะไรลง
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ตัวเหี้ยอะไรกัดกู
หนอนกัด
ไอ้เหี้ยหนอนสนิมปะเนี่ยไอ้เหี้ยกัดกูเนี่ย อะไรอะ
โดนไฟโดนไฟกัดเปล่า
แม่ง ผมว่ามันต้องเป็นจอบักแน่ๆครับ
อะไรอ่ะยูเก้าโอเค
เก้าโอเค อยู่เก้ากูมีเก้าคนหรืออะไร ทำไม
ยุคเก้าแล้วเก้าขวบอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวมันสูงจังวะชินมึงลองไปเทียบกับมันดิ
อะไรมันบอกให้
หนาวหนาว
leave the tent เต็นท์มันมีอะไร มีงู
โอ้ยตัวสูงกว่านิดนึง
เฮ้ยอย่าเหี้ยอย่าเข้าไป
ทำไมอ่ะ
มัน โอ้โห obby เล่นเองเล่นเอง
เฮ้ยกูเห็นเรือดำน้ำด้วยว่ะ
เฮ้ยเล่นเอง
โอเคพี่ได้เลยพี่ไม่เอาแล้ว
เล่น เล่นเองเล่นเอง ชิน
เดี๋ยวหน้าจอว้างอ่ะ
ชินเองต้องใจเย็นๆนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮียใครมาเฮ้ย
เฮ้ยผมตายแล้ว
ทุกคนมา
ช่วยกูด้วย
ทุกคนมาต้องมา ทุกคนมาต้องมา เร็ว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 
อ่ะ
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมครับ
ตาย